ส่ง
ก็เขาบอก skinhead เบอร์สองไม่รู้เราจะทำยังไง
ครับ
เราก็เลยคิดว่าโอ้
จะทำยังไงครับจะทำยังไงก่อน
เราเราจะให้คนที่ไม่รู้นะตัดได้ด้วย
ครับเอาที่ง่ายที่สุดเลย
เอาที่ง่ายที่สุดคือเอาเบอร์หนึ่งสวมเข้าไป
ที่ง่ายที่สุด เบอร์หนึ่งนะครับเอาเบอร์หนึ่งสวมเข้าไป
เออสวมเข้าไปแล้วก็ไถไปมันไม่ใช่หัวเราหรอกอืม
ไถอย่างเดียวเลยนะครับไถ
ไถอย่างเดียวครับนี่ไม่ต้องไปสนใจดูนะครับ
โอ้โหไถอย่างนี้เลย
ไถอย่างนี้แหละครับเนี่ย
ไถอย่างนี้เลยแล้วมันมีหลักอะไรที่บอก
ครับ หลักที่บอกก็คือถ้าเบอร์หนึ่งเนี่ยจะอยู่เราๆคิ้วมาหลัง
อืม
เหนือริมใบหูทั้งหมด
เราจะไถมาไงเอาไถอ้อมให้ดูเลย
เออไถอย่างนี้ครับดูช้าๆนะครับปืด
อ่าไถอย่างนี้เลยเอาเอาช้าๆกันเลยไม่ต้องรีบร้อน
เออไม่ต้องรีบร้อนดูนะ
เพราะไม่ได้ไปเลี้ยงควาย
ไม่ได้ไปเลี้ยงควายนะ
ครับ
ดูนะครับนี่นี่เขาบอกว่า skinhead เบอร์สองเราเอาเบอร์หนึ่งนี่เก็บจาก
ถ้าเราตัดเป็น skinhead เบอร์สามล่ะ
ถ้า skinhead เบอร์สาม
จะได้ไหมครับ ได้ไหม
ได้ครับได้เอาเดี๋ยวลองทำให้ดู
ได้เหมือนกันใช่ไหม ไม่แต่มันจะผิดวัตถุประสงค์ของลูกค้าลูกค้าจะโกรธไหมเดี๋ยวเขาจะไม่มาตัดอ่ะวันหลังเขาไม่มา
กด กดก็ไม่เป็นไรก็บอกมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเหลืออีกห้าเปอร์เซ็นต์
มันใจครับ
ผมทำไงก็ได้
ทำไงก็ได้ครับ
อ่ะยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ครับโอ้
ขอให้มันหัวร้น
ขอให้มันดีใช่ไหม
ครับผม
ขอให้มันดี อาจารย์อ้อนก่อไฟเลยอย่างเงี้ย
โอ้โห
ใช้ไฟจุด
ไปจุด ไปจุดไม่ดีหรอกครับเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเอามันเอาไฟฟ้าช็อตเลยดีกว่านะ
เอาไฟฟ้าช็อ
โอ้จำ
ต ที่นี่มีรายการไฟฟ้าช็อตด้วยใช่ไหมครับ
มีไฟฟ้าช็อตแล้วก็ตัดเพื่อให้เพื่อให้แขกนี่สบายใจ
ครับ ตัด อ๋อที่นี่ช่องนี้มีแต่ฮานะครับผม
นะครับ ดูนะครับ
ตัดไปด้วยฮาไปด้วย
ครับตัดไปเลยหาไปเลย
ความรู้ก็มีนะครับแล้วถ้าใครอุ้มไปได้แล้วถ้าใครออบกอบไปได้ยกไปได้
เอออุ้มไปได้อุ้มไปได้อุ้มไป ยกไปได้เอาไปเลย
อันไหนที่ยกไปไม่ได้ก็อย่ายกไปนะครับผมยกเฉพาะที่ยกได้
อันนี้เป็นวิธีที่ว่าเราตัด skinhead เบอร์สองนะครับนี่
ครับ
ส่วนเบอร์หนึ่งนี่เราจะขึ้นจากด้านหลังนี่อย่างนี้รอบหัวเลย
ครับ อ่ารอบหัวเลยนะครับอันนี้เอาเบอร์สองสับมาเลยนะครับผม
ครับ ทีนี้ เอา
เบอร์สองหรือสามเนี่ย
อันนี้อันนี้ตัดพิสดารรู้แขก
ครับ
แต่อันนี้ผมทำพิสดาร
ทำพิสดาร
ทำให้รู้ว่าเบอร์หนึ่งมันก็ตัดได้
ครับ ดีนะพิสดารไม่ถึงขนาดเอาไฟจุดได้อะไรเงี้ยครับผม
เออ อันนั้นเมื่อวานนี้ทำไปแล้ว
ทำไปแล้วนะไฟจุดอะ
แขกตกใจมากเลย
แกตกใจเมื่อวานนี้ใช้ไฟจุดนะครับผม
ทีนี้ <laughs> ทีนี้เราทำยังไงดีหรอ
ครับ
ในเมื่อช่างก็เกิดหูไม่ได้ยินเอา
หูไม่ได้ยินใช่ไหมเขาสั่งเบอร์สองก็บอกเบอร์สามหรือเบอร์สี่อย่างเงี้ย
เออ เขาสั่งเบอร์สอง เราเราเอาเบอร์หนึ่งตัดก่อนอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ก็ทำให้ได้เราก็ทำให้ได้
ทำให้ได้เหมือนกันใช่ไหม ทำให้ได้เหมือนกัน
ทีนี้ ช่างรู้สึกจะหูหนวกนิดนึงเดี๋ยวขอโทษนะครับ เดี๋ยวต้องหาแนวมาเจาะ
หาอะไรมาจอดหาอะไรมาจอด เอาเอา
ช่างไม่ได้ยิน
เอา เจาะใครครับเจาะ เจาะอาจารย์หรือเจาะลูกค้า
เจาะอาจารย์
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ทีนี้เอาเบอร์สองใส่นะครับ
ใจเย็น อ่าเบอร์สองครับ
ทีนี้ดูนะครับเมื่อกี้นี้
นี่ตามวัตถุประสงค์เลยครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ช่างเข้าใจผิด
ใช้เบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์หนึ่ง
แทงตรงกลางเลยนะแทงตรงกลางเลย
รู้ครับรู้ครับ แต่ เมื่อกี้มันเข้าใจผิด
แตกตรงกลางเลย
ช่างเข้าใจผิด
ครับ
ขอโทษนะครับ อันนี้เราเอาเบอร์สองใส่แล้วมายืนข้างหลัง
ตอนนี้เข้าใจถูกแล้วนะครับผม กี่องศาครับเนี่ย
เต็บแนบติดเลยครับ
แนบติดเลยนะ
เอาปัตเตอร์เลียนแนบติดเลยอย่างนี้
แนบติดเลยเอาพื้นหลังของแบตเตอรี่แนบ
ครับทีนี้ไม่พอใจ ปัตเตอร์เลียนโกง
ครับ
หรือทำไม
อ่า อ่าแบตเตอรี่โกงใช่ไหม
อืมปัตเตอร์เลียนโกง
แบตเตอรี่โกงอ่ะจัดไป
มันมีปัญหามันมีปัญหา
มีปัญหา
เออ
ลูกค้าไม่มีปัญหานะช่างมีปัญหาอ๋อไม่ใช่แบตเตอรี่มีปัญหาครับ
ลูกค้าไม่มีปัญหา ปัตเตอร์เลียนมีปัญหา
ครับ
แขกไม่ต้องรอ
ผมว่างานหน้าลูกค้าหนีหมดแล้วครับในหมู่ห้าจะมาไหมเนี่ย
มาครับมาสวย เมื่อกี้ปัตเตอร์เลียนมีปัญหานะครับ
ครับ
เราช่างแต่ละคนมันก็มีปัญหาทุกคนแหละครับแก้ไป
ทำไมไม่เอาสายออกก่อนครับ
ถ้าสายออกไฟจะหมดครับ
สายออกไฟหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เออไฟมันเพิ่งชาร์จด้วยแล้วก็
ครับ
ปัตเตอร์เลียนมันมีปัญหาแล้วด้วย
มีปัญหาแล้วใช่ไหม
เราก็เลยทำอย่างนี้ครับเบอร์สองครับนี่
อ่าเบอร์สองจัดไป
ด่างลายก็หัวเขาก็ไม่ใช่หัวเรา
ครับ
แต่ก็เข้าใจอยู่ครับก็ขอโทษแขกแล้วมั่นใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
มั่นมั่นใจเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับอาจารย์นนท์พอแล้วครับตัดเสร็จแล้วใช่ไหมกลับบ้านได้เลยตอนนี้
โอเคครับ เอา กลับบ้านได้เลยครับดูครับ
โอ้
ได้ไหมครับแขก
ไม่ได้ครับจำไม่ได้ครับ
ได้ไหมตอนนี้ตัด
จำไม่ได้ครับตอนนี้มัน
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ยังอยู่ครับ
อาจารย์อ้อน ถ้าให้กลับตอนนี้นะครับผม
มันต้อง โอ้โห
ร้านอาจารย์อ้อนโดนเผาแน่นอน
ไม่เผาเผาเมื่อวานนี้เผาแขกวันนี้แขกจะเผาร้าน
เมื่อวาน เดี๋ยวแขกบอก
แขกจะเผาร้าน
อ่าเมื่อวานนี้ ที่บ้านขามบอกอะถ้าไปบอกเมียนะว่าไปตัดที่ไหน
อ๋อเมียจะเผาร้าน
เมียจะสั่งสั่งเด็กมาเผาร้านเลย
เผาร้านเนาะ
ใช่
แต่อาจารย์อ้อนก็ทำ
อาจารย์อ้อนก็ทำ
เพื่อเลี้ยงชีวิต
ครับ ทำมาหากินเพื่อเลี้ยงชีวิตนะครับผม
เมื่อกี้นี่หูหนวกครับต้องใช้สว่านเจาะหูช่าง
ครับ
ช่างเข้าใจผิดขอโทษครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษอย่างสูงนะครับ
ขอโทษอย่างสูงครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เข้าเข้าใจแล้ว
ตอนนี้ดูสายตาของของลูกค้าเริ่มจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แล้วนะอาจารย์อ้อน
อันนี้อันนี้ อันนี้เอาไว้เป็นเอาไว้เป็น
ไม่เอาเอาครับ
อ๋อไม่เอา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 
เอาไม่เอาใช่ไหมครับเอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวนั่งเฉยนั่งเฉยนั่งเฉย
เนี่ยเริ่มจะไม่มีความมั่นใจนั่งเฉยๆนะครับ
อืม
อันนี้ปกติถ้าทรงแบบนี้ผมว่าจะทรงเหมือนทรงแมนจูอาจารย์อ้อน
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาสั่งสกรีนสกรีน
สั่ง skinhead ถ้าเราทำเป็นแมนจู
สกรีน สกรีนไป แต่ว่าเงาดำทำอย่างอื่นไม่ได้เพราะ
ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
วัตถุประสงค์คือต้องทำให้เป็นสกรีนสกรีนแปลว่าเอาสีดำไปแปะติดหัว
อืม อ๋อครับ
ครับ
เอาเลยเอาเลย
อืม
ฮะ
เอาเลย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำเพราะว่าเราช่วยเหลือประเทศชาติ
เจอเจอใช่
ถ้าเราไปคุยกันโดยไม่ปิดผ้าแมสนี่อันตรายนะครับ
ต้องเอาออก ครับ
ต้องระวังด้วยตอนนี้
ตอนนี้หมดหมดโควิดแล้วแหละแต่ก็เราก็ต้องช่วยกันป้องกันไว้
ต้องป้องกันเพราะเราเป็นช่างตัดผม
ครับช่วยกันป้องกัน
คนมาจากต่างจังหวัดผมจะต้องสวมผ้าอนามัยไม่ใช่หน้ากากนะผ้าอนามัยเขาเรียก
ครับ ร้านของอาจารย์อ้อนจะไม่มีห้องแอร์นะครับจะโล่งๆจะให้นั่งกันไกลๆนะครับ
ครับเป็นเป็นพัดลม เป็นพัดลม
แล้วลูกค้าก็จะทยอยกันมานะครับจะไม่ได้เข้ามานั่งรวมกลุ่มกัน
ครับ
จะไม่มีการสุมหัว
ไม่มีไม่มี
ครับ
เอาแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับเป็นสกรีนแล้วเนี่ยสกรีนเบอร์สองแล้วครับเนี่ย
เป็นแล้วใช่ไหมครับผมเป็นแล้วใช่ไหม
ครับเป็นสกรีนเบอร์สอง
แล้วหัวจุกข้างหลังจะเอาไว้ไหมครับนี่
ไม่เอา
ไม่เอานะครับ
ผมไปจำภาคใต้มาว่าเขาแข่งขันนกหัวจุก
อ่านกหัวจุกใช่
ก็เลยลองออกแบบดู
ก็ลองลองเอาแบบดูอย่างนั้นทีแรกทำไมไม่บอกว่าเป็นทรงนกหัวจุกอาจารย์อ้อน
อันนี้ผมคิดเองครับ
คือผมเคยเห็นหน้าที่คนเขาตัดด้านหน้าเกลี้ยงเลยแล้วก็มีจุกอยู่ด้านหลังอะ
อ่า อันนี้ผมคิดเอง
สมัยก่อนที่ตอนสมัยของรัชกาลที่สี่หรือที่สาม
มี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 คนทำเหมือนกัน
นะอยุธยาหรืออะไรนะครับจะมีหัวจุกอยู่
อ่า เขาเรียกไอ้โป้ยไอ้โป้ยอืม
อ๋อชื่อโป๋ยใช่ไหม
เขาเรียกไอ้โป้ย
อ้าว น้องโป๋ยเรานี่ก็คือจะมีโป๋ยนี่
มีโป้ยมีหัวจุกครับ
อ๋อจะมีหัวจุกแบบนี้โป๋ย
ครับครับ
แล้วโปยหลังเนี่ยมันมีกี่โปย มี
โป้ยหลังเนี่ยมันจะมีสองแหงมเขาเรียกว่าแหงม
มี มีสองแหนมอ๋อเขาจะถักแหนมมา
อืม อ่าสองแหงมถ้ามีสองอันขึ้น
นี่ก็ไกลแล้วนะครับเหมือนเนี่ยหัวจุก
ถ้ามีสองอันขึ้นไปเขาเรียกสองแหงม
ครับ ดูดีอยู่ครับวันนี้ดูดีอยู่
ดีครับดี
ดูดีดูดี
แต่ว่าสงสัยเขาจะเครียดผมในใจแหละแต่ความมั่นใจเขาเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมเลยทำ
ผมดูสายตาเขาก็
อืม
สามสิบสี่สิบครับ
อืม ดูนะครับ
ให้สามสิบสี่สิบ
อืม เอาละครับตอนนี้เริ่มเหลา
เหลาเลยนะครับเหลาเหลาเหลา
ให้สวย ทำให้
ครับ
วิธีกึบเนี่ยก็ทำมือ
วิธีกึบใช่ไหมอาจารย์อ้อน
นี่ไม่พูดจะไม่พูด
เอาไม่พูดนะครับ
ทำนี่
อาจารย์อ้อนจะไม่พูดนะครับ
ให้ท่านเป็นคนไหว
ครับให้เหลือ
ดูอย่างเดียว
ดูอย่างเดียวไม่พูดอาจารย์อ้อนจะไม่พูดนะครับผม จะไม่มีการพูด
นินทากาเลก็ไม่พูด เจ็บแสบก็ไม่เอา
ไม่ได้ว่าใครนะครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มสบายใจแล้วเพราะเรา มัน ปลงแล้วนะครับอาจารย์อ้อน
อืม
ปลงแล้ว ได้เงินเดือนแล้วเนาะได้เงินเดือนผู้สูงอายุแล้ว
ครับครับครับ ครับ
ปลงแล้วครับ
อันนี้จังเขาไม่เรียกวง
<laughs> จากวัฏสาขาลา
เออเกิดมาเกิดแก่เจ็บตาย
<laughs> เกิดแก่เจ็บตาย
อนิจจังอนัตตาครับผม
ใช่
ถ้าว่าถ้าว่าคนจะว่าก็ฮิริโอตปะ
ครับ เมื่อเช้าผมก็ลงไปช้อยหนึ่งนะก็บอกเวลาจะดูดกลืนทุกอย่างนะครับเวลานี้สำคัญที่สุดเลย
ความ อืม
ตอนยังน้องๆเขายังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่เขาก็อาจจะยังไม่มีความคิดตรงนี้แต่คนรุ่นอาจารย์อ้อนผมว่าต้องคิดเรื่องเวลาแล้วใช่ไหมฮะ
คิดครับคิดดูดูสิครับดูสิครับตรงนี้ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เราก็ทำอย่างนี้
นับถอยหลังแล้ว อ่า อ่าทำอย่างนี้ครับ
แล้วก็ตะแคง
อันนี้แนะนำนะครับผมใครจะทำยังไงก็แล้วแต่แต่ความความชอบของแต่ละคนแต่แนะแนะนำว่าประมาณประมาณเนาะอาจารย์อ้อน
ครับถ้าถ้าเราถ้าคนยามร้อนนี่เหงื่อมันออกเราก็
ครับ อ๋อต้องถูอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อ่า
ถ้าไม่งั้นไม่ออกครับ
ครับ อันนี้หวีอะไรครับอาจารย์อ้อนเนี่ย
อีปัด
ขัดห้องน้ำไม่ใช่เห็นอาจารย์อ้อนเอาไปขัดห้องห้องน้ำอยู่
ถ้าถ้าถ้า สกินเฮด ต้องปัดอย่างนี้
อ๋อต้องปัดงี้
ถ้าไม่ปัดเสร็จผมหมูที่
ไม่ปกติอาจารย์อ้อนใช้ขัดห้องน้ำอยู่ใช่ไหมอันเนี้ย
ไม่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 ทำครับ
ไม่ได้ อ๋อไม่ได้ทำโอ้ผมมองเห็นผิดอ๋อมันเป็นคู่กันใช่ไหมอาจารย์อ้อน
เอาเอาไป เอาคู่กันมันคู่กัน
อ๋ออันนี้ได้มาสองอันอีกอันนึงไปขัดที่ห้องน้ำนะครับ
ครับ อีกอันนี้เนี่ยรู้ไหมว่าใครให้มาเนี่ยลูกศิษย์จันทบุรีอำเภอแกลง
อัน โอ้ยต้องขอบพระคุณมากเลยครับ
อำเภอแกลงอำเภอแกลง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยนะครับผม
อ่าเขาเขาเขาให้มาเขาให้มา
แล้วมีใครอยากจะทำความดีอีกครับ
บริจาคมาจะบริจาคต่อ
เชิญเลยครับเชิญบริจาคได้นะครับเพราะอาจารย์อ้อนก็ไม่มีเลยครับ
ไม่มี
เพราะตอนนี้เอาไปไปใช้อย่างอื่นหมดมันเริ่มเสียแล้วนะครับตอนนี้
มันเสียครับตัดตัดตัดก็เอาอัตภาพ
อุปกรณ์ตัดผมก็ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้เริ่มไม่มีแล้ว
ตอนแรกก็ตั้งชื่อร้านทุลักทุเล
ทุลักทุเลบาร์เบอร์นะครับผม
ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยก็ตลกโปกฮา
ครับ ตลกโปกฮา
ครับสาระก็ไม่มีถ้าใครจะเอาก็ไม่ว่าไม่ว่า
ครับ ตอนนี้ร้านนี้มีแต่ฮาครับผมสบายใจเพราะคนมันเครียดเยอะนะครับ
อืมจะหาสบายใจ คนมันเครียด
อย่าอย่าเครียดกันเลยครับ
ดูข้างหลังนะครับ
โลกมันจะได้สวยงาม
ปัดดูอย่างนี้ปัดปัดอย่างนี้ถ้ามันไม่ดีก็ปัดอย่างนี้อ่าแล้วก็วางมืออย่างนี้
อย่าเครียด ครับ อ่าปัดปัดแบบนี้นะครับอ่าครับ
วางมืออย่างนี้
ครับ
ถ้าใครมีบริปัตเตอร์เลียนเก่าๆพังๆก็เอามา
ครับอันไหนที่ไม่เอาแล้วนะครับ
ตะออนจะซ่อมใช้เอง
ครับ บริจาคมาเลยนะครับ
อืม
ต้องขอบพระคุณล่วงหน้าสิบปีนะครับผม
ครับสิบปีครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับ
แล้วก็ฉี่อย่างเดียวเนาะ
ครับอ่า จะมีโกนนะครับมีโกนลงนะครับนี่ครับตัดเหลี่ยม
อืม
ครับอาจารย์อ้อนจะไม่พูดนะครับผม พูดเดี๋ยวลูกค้าจะขำ จะโกนไม่ได้เนาะอาจารย์อ้อน
มีดจะบาดครับ
ครับ
ครับมีดจะบาดเพราะลูกค้าจะขำ
อืมแล้วก็คุยกับลูกค้าไปแก
ครับ
คุยแบบอืม
อ่าครับ ขูดไปเรื่อยๆครับ
อืม
เดี๋ยวก่อนให้อาจารย์อ้อนเสร็จก่อนครับ
อืม
จะสอบถามความรู้สึกของลูกค้า
อืม
เกือบเสร็จยังครับอาจารย์อ้อน
เสร็จแล้วครับเนี่ย
นี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับผม
เหลือตรงนี้นิดเดียวเนี่ยดูนะฮะ
อ่านี่นิดนึงนะครับ
เหลือเอาไว้เนี่ย
อ่า อันนี้ขูดยังไงเนี่ยอาจารย์อ้อนขูดยังไงหรือจะไม่พูด
โค้งโค้งโค้งมีด
จะไม่พูดใช่ไหม
ดูดูอย่างเดียว
ครับดูอย่างเดียวเนาะ
อืม
โค้ง
อืม
ใช้มีโกนเนี่ยจะยากเพราะผมผมก็กลัวเรื่องมีโกนเนี่ย
อืมแตะตรงนี้ออกนี่ แตะตรงนี้ออก
กดหูลงมาครับ
อืม แล้วดูด้านหน้า
อ่าด้านหน้าแล้วนะครับ
ข้อสังเกตให้ดูจากมุมนี้กับมุมนี้ สังเกตว่าอย่างนี้ให้ดูฉากนี้สามเหลี่ยม
ให้ดูฉากสามเหลี่ยมนะครับผม
โอเคครับ
ครับ ก็ตอนนี้มีความรู้สึกไงครับลูกค้า
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ลูกค้า
รู้สึกดีครับ
รู้สึกยังไงดีขึ้น
ดีครับ โล่งหัวสบายเย็นหัววาบครับ
มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจเก้าสิบเก้าสิบเก้าถึงร้อยเลยครับ
เก้าสิบเก้าถึงร้อยมั่นใจกับอาจารย์อ้อน
ครับ
ครับ
แล้วเมื่อกี้นี้ตอนสว่านจอหูจอหูช่างเป็นไงเข้าใจผิดไหม
ตอนที่ช่างจะใช้ไฟเผาอ่ะคิดยังไงมีความคิดยังไง เผา
รู้สึก
ตกใจตกใจ
ทรงผม เอามาลน
มันมันดีน่าจะมันดี
น่าจะมาดี แต่ไม่รู้ว่าเราไม่เคยตัดแบบนี้เนาะ
ครับ
เออเราก็ต้องตกใจไว้ก่อน
ครับ
แล้วงวดหน้าจะมาอีกไหมครับเนี่ย
มาครับ
มาแน่นอน
มา
อ้าว
นะครับ
ทุกวันครับ
อ้าว
มาทุกวันนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแถมหมวกด้วยนะแถมหมวกด้วย
โอ้แต้มหมวกด้วยครับ
แถมหมดนะครับแถมหมดนะครับผม